วัย 22 ปีครับเมื่อวันนั้นคู่ต่อสู้ 29 ครับ 170 เซนติเมตรกับ 173 แม่ไปลองของไปกระตุกหนวดก็อย่างนี้ก็เป็นเรื่องสิครับ โอ้ย
แรก วันนี้มาดูครับไฟ
ครับ แม่หมุนโอ้ย หมุนแบบนี้ต้องระวังครับหมุนไม่โดนเปลืองกำลังงานแล้ว
ทางด้านของอีริก
แล้วชาวต่างชาตินี่รู้จักดีครับกุ้งเผาต้มยำกุ้งนี่ของปักอ้อดึงอีกแล้วแม่ ดึงขาดึงศอกครับเอาครับไม่สนกับเจ้าพญาจะหมุนอีกแล้วคุณมารุต
โอ้โห
ไม่เดือดไม่ต้องออกมาครับเปรี้ยงเข้าไป
โอ้โห
ด้วยคำว่าศรัทธามวยไทยโอ้โหเอาคืนเหมือนกันครับเจ้าพญาต่อครับไปกับช่อง8นี่แหละครับ พามวยไทยให้โกอินเตอร์แฟนๆติดตามกันครับ ครับ โอ้ยไม่แปลกครับไม่แปลกที่แฟนๆ
โอ้โหศอก แต่ว่าอารมณ์มันต่อเนื่องจะหมุนเนี่ยแหละครับ แม่เจ้าพญาก็ตามไปชาร์จทันทีครับ ไม่ยอมไม่ห่างตัวเอา
ไม่ ช่วยด้วยช่วย
ครับไม่ต้องบินออกไปนอกเวทีครับดึงศอกกลับครับเอริกโอ้เลยครับ โอ้ถีบหน้าครับทางรองอนุสรณ์นี่อาจจะเหนื่อยนะครับกรรมการ เข้ามาจะดึงกันแล้วจะดึงกันแล้วครับเจอฤาษีบทยาเข้าไป
โอ้ ต้องเลยครับ โอ้ยเกือบก้านคอครับ โดนเลยครับ โอ้ยเต็มเต็มครับ
โอ้โห
แตกด้วยหรือเปล่าคุณมารุต
แหมเหมือนจะมีเลือดซึมๆมาหรือเปล่าครับโอ้โห
แตกนะครับนั่นครับนั่นแหละครับเลือดกลางศีรษะนะครับเลือด
ตามเข้าไปซ้ำครับทางด้านของเจ้าพระยาโอ้ย
โอ้ย ไปเข้าขมับอีกแล้วครับ
ไปเลยครับ
ต้องนับนะครับ
ลุกไม่ลุกครับเอริกเอสปราซ่าครับ โอ้โหใจเพชรครับ
ครับ ผ่อนคันเร่งหรือเปล่าครับเจ้าพญา แม่
ประเภทตัวเล็กใจใหญ่เลยครับไม่มีกลัวคู่ต่อสู้ครับเอาดึงลงโอ้โหรับแข้งซ้ายไปครับประเด็นเลยครับเอริกเอสปราซ่า ตอนนี้ครับพลโพพันธ์ล้มลงไปอย่างเดินขู่นะครับเจ้าพระยาครับยังไม่ถอนคันเร่งเลยครับ เหยียบมิดครับเหยียบมิดใหม่
นักมวยไทยก็พังภาพไปเยอะชาวต่างชาติก็ดูภาพช้าซะก่อนครับโอ้โหนี่ครับหมุนไม่โดนพอมันหันมามันเป็น2แรงบวกครับ จังหวะก็เลยเริ่มเสียนะครับ อาวุธมวยไทยนี่ออกไปต้องโดนครับไม่โดนนี่พลังงานจะหายนะครับ เตะจั่วล้มบ่อยๆนี่ความมั่นใจก็จะหายครับนี่ขนาดติดกาดนะครับดูครับ นวมกระแทกหน้าครับ หมุนอีกแล้วครับปักเข้าไป
And gentlemen, fight number 3 going all 3 rounds.
มาดูครับไฟแจ้ง เกิดของเจ้าพระยาวันนี้ครับแจ้งเกิดได้หรือเปล่า
Please give it up for our winner from the red corner.
โอ้โหสวยสดงดงามครับไฟแจ้งเกิดของเขาครับเจ้าพระยาเพชรปตอ
ยินดีด้วยครับ
เอาชนะคะแนนเอริกเอสปราซ่าไปได้